โอเค
สวัสดีครับลุงต่อพากินมาทำมาเที่ยวครับ วันนี้ก็ลุงต่อกับป้านาแอนแอนแอน อะไรลืมอะไร ลุงต่อกับป้านาทำอะไรเอ่ยวันนี้ป้านาทำอะไรครับ
ตำส้มตำค่ะ
ตำส้มตำนี่ครับเตรียมครกไว้แล้ว มีอะไรบ้าง
กระเทียมค่ะ
กระเทียม
พริก
ลุงต่อขออยากกินส้มตำฝีมือป้านา ป้านาเลยจัดให้ ลุงต่อไปซื้อมะละกอมาจากตลาด <laughs> แล้วก็ <coughs> มะนาว
พริก
พริก กับกระเทียมตำเลยครับพริกเม็ดเบ้อเร่อเลย ฝีมือป้านา กล้องได้ไหม แสงพอ
ก็ ใส่
น่าจะเห็น ตำพริกเสร็จ กับกระเทียมเสร็จ
พอแตก
พอดีป้านาแก ไม่ได้เตรียม อะไรนะ ปูเค็มเหรอ
กุ้งแห้ง
เลยก็เลยใช้กุ้งแห้งกับ นี่
ตำแบบกะปิอ่ะ
ใส่กะปิ ใส่กะปิครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันดู
สูตร เราเอง
สูตรแบบบ้านๆนะครับ ลุงต่อป้านา นี่ครัวหลังบ้านลุงต่ออย่างเงี้ยลมพัดเย็นเย็น ทำกับข้าวตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงเย็นจะทุ่มหนึ่งละ ทำกับข้าวกัน
เดี๋ยวนะ
ตำ
ในถั่ว
นี้ก็ใส่ถั่วลงไปก่อน แล้วก็ ใส่กะปิลงไป ใส่กะปิลงไป นี่ อร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงกะปินี่แหละ ส้มตำที่เคยที่ใส่กะปิเนี่ย ผมเคยกินมานะ ผมเคยกินที่ จังหวัดเลยอำเภอเชียงคาน เคยไปเที่ยวที่เชียงคานนะครับ แล้วเพื่อนที่อยู่เชียงคาน เขา มีเพื่อนเป็นลาวอ่ะคนลาว เขาตำ ส้มตำให้กิน
กุ้งแห้ง
ใส่กุ้งแห้งครับ ใส่กุ้งแห้งลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำพริก อันนี้เราปรุงรสก่อนไงแล้วก็
น้ำปลา นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้แซ่บไม่แซ่บไม่รู้อะแต่ลุงต่อ ชอบกินฝีมือป้านามากเลย
ลุงต่อชอบกินกะปิ ชอบส้มตำใส่กะปิ
ลุงต่อ ชอบส้มตำใส่กะปิมากเพราะติดใจเคยไปที่เชียงคานนะไปเที่ยวเชียงคานหลายปีละ เมื่อก่อนนี้ไปบ่อยมากเลยเชียงคาน เพราะว่า ไปหาเพื่อนที่นั่น แล้วก็ตอนหลัง ก็พอมาทำ YouTube มันก็เลยบอกว่า ต้องไปนู่นไปนี่ฮะต้องไปหลายๆที่อะจะไปที่เดิมไม่ได้ แต่อร่อยมากส้มตำ เขาใส่กะปิอะอร่อย นี่ก็ใส่ มะนาวเอ้ย
ใส่มะเขือ
มะเขือเปรี้ยว
เปรี้ยว
มะเขือเปรี้ยวใส่ลงไป ผ่ามะเขือเปรี้ยวลงไป น้ำลายไหลเลย <laughs> อยากชิม เดี๋ยวมือ บีบมะนาวลงไป เห็นไหมเห็นไหม จับกล้อง แสงมันย้อนหน่อยแต่ว่ามันก็เห็นอยู่นะ
ค่ะ
ป้านาทำ ส้มตำมากี่ปีละใครสอน
ลุงต่อ
บ้าผมไม่เคยสอนคุณเลยส้ม
ลุงต่อบอกว่าให้ตำส้มตำใส่กะปิ
อ๋อ
สูตรเนี้ยลุงต่อ
อ๋อส้มตำใส่กะปิเมื่อก่อนป้านาก็ใส่
แต่ป
ตำส้มตำใส่ปู
กติถ้าตำแบบคนภาคกลางก็ตำไทย
ตำตำ ตำไตใส่ปู
ใส่ปู
พอดีลุงต่อไป เที่ยวมาก็เลย เคยกินเนี่ยส้มตำใส่กะปิ ก็เลย ให้ป้านาลองทำดูปรากฏว่า แซ่บหลาย แซ่บอีหลี แซ่บเวอร์เวอร์ <laughs> แซ่บนัวนัว
ลุงต่อชอบกะปินั่นแรง
น้ำลายไหลแล้ว
หอมไหมหอมไหม
<laughs> หอมหอมมากหอมมาก <laughs> อืม อยากกิน
ค่ะ
ชิมก่อนใช่ไหม
อ่า คิดว่าต้องเติมเปรี้ยวแน่เลย
เติมเปรี้ยว กินกะปิ หอมมาก เผ็ดกำลังดีเลย อร่อยมากเลยครกนี้ สุดยอด ป้านาลองชิมบ้างดิผมว่าอร่อยนะ แต่ขาดเปรี้ยวอย่างเดียว โอ้ เป็นไง ผมว่าโอเคไหมไหนแล้วต่อชิมดิ น้ำลายไหล อร่อย ยอด ป้านาบอก ขอเปรี้ยวหน่อย
กินเปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยวไว้ก่อน ยอดครับ เดี๋ยว ป้านาแกมีอีก2เมนู ที่จะทำ เดี๋ยวผมต่อตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับส้มตำ กะปิ ส้มตำไทยใส่กะปิ ฝีมือป้านา อร่อยมาก หน้าป้านาดำนิดหน่อยนะ ลุงต่อแสงหล่อไปหน่อยก็อย่าโกรธกันนะ <laughs> โอเค